โอ้โห จานนี้ถือว่าเป็นของโปรดแอตตอมเลยนะครับผมยำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาร้านะครับผมแซ่บอร่อยดีนะครับผม ชวนเพื่อนๆมาทานกันนะครับผมถ้าคิดที่จะหาร้านที่จะฉลองวันเกิดนะครับผมแอตตอมก็ขอแนะนำที่นี่เลยนะครับผมแล้วก็เรียกว่าคุ้มอร่อยแล้วก็มีโปรด้วยนะครับผมร้านนี้ชื่อว่า barbqplaza นั่นเองนะครับผมใครๆก็รู้จักเนาะก็เลือกหาห้างที่ใกล้ๆบ้านก็คือห้างเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปินะครับผมนี่คือบริเวณชั้น 4 แล้วผมขึ้นมาแล้วนะครับมองเห็นด้านขวามือก็จะเป็น barbqplaza แล้วนะครับผมนี่ครับ ชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับผมที่เดอะมอลล์นะครับชั้น 4 นะครับชั้น 4 นะครับผม barbqplaza นะครับผมเปิดแล้วเปิดแล้วมาแต่ 11 โมงกว่าเลยนะครับผมเรียกว่าเต็มไปด้วยความรักและความสำเร็จนะครับที่นี่นะครับผมพาเพื่อนๆมาฉลองกันได้เลยครับไม่ว่าจะคุณแม่หรือคุณพ่อหรือคุณลูกหรือว่าเพื่อนๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะครับผมทีเด็ดของ barbqplaza นะครับผม นะครับ แล้วก็มีข้าวผัด กระเทียมด้วยนะครับผมอร่อยอร่อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุด birthday นะครับผมเลือกได้นะครับผม799 บาทนะครับผมนี่ครับมีน้ำจิ้มให้เลือก2แบบเลยนะครับผม นี่ครับชุดหมูประหยัดและก็ชุดหมูกระทะนะครับผมแล้วก็มีโรลให้ด้วยนะครับผมอันนี้คือชุด birthday เลือกได้นะครับผมนะครับแล้วก็มีส่วนของกะหล่ำปีนะครับเติมให้ไม่อั้นเลยนะครับผมแล้วก็มีน้ำดื่มนะครับผมน้ำดื่มลิปตันชามะนาว refill นะครับผมเติมให้ตลอดเลยนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราจะรอเมนูต่อไปเนาะที่กำลังจะมานะครับผมแล้วมีธงชาติด้วยนะครับมีธงชาติด้วย <laughs> นี่ครับคือโลคามาจังนะครับผมแล้วก็ปักธงชาติด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนของชุดหมูประหยัดนะครับผมและก็ชุด ประหยัดหมูกระทะนะครับผมแล้วก็มีอันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดอบเนยเบคอนนะครับผมเมื่อสักครู่นะครับ มีให้เราเลือกนะครับผมทั้งหมด9อย่างนะครับใน1ชุดนะครับ นะครับน้ำสำหรับน้ำก็เลือกได้หมดเลยนะครับ เขาจะมีเติมให้นะครับเป็นเขาเรียกว่า refill นะครับผมอันนี้ก็เป็นการ์ดนะครับผมการ์ดอวยพรวันเกิดจาก barbqplaza นะครับผม I love you นะครับผม <laughs> นี่คือคำอวยพรนะครับผม มีเลข56ให้ด้วยนะครับอันนี้คือยำหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับผมของโปรดแอตตอมนะครับผมบีบมะนาวไปนิดนึงนะครับอร่อยอร่อยนะครับผมหรือเพื่อนๆถ้าจะ ไม่อยากมาทานก็ไปลองทำทานที่บ้านได้นะครับผมอร่อยครับอร่อยครับแล้วก็ ในชามนี้ก็จะเป็นข้าวโพดอบเนยเบคอนนะครับผมแล้วก็มีแอตตอมก็เลือกปลาหมึกมานะครับผมปลาหมึกสดนะครับ นี่ครับน้ำจิ้มก็เติมได้ตามสบายเลยนะครับมีให้เลือก2แบบนะครับ นะครับ ก่อนจะทานก็ใส่น้ำซุปไปก่อน <laughs> ตามด้วยกะหล่ำปีนะครับผมแล้วก็ หมูนะครับมันหมูก็กิ้งๆอยู่บนกระทะนะครับจะได้เวลาปิ้งย่างจะได้ไม่ติดกระทะด้วยนะครับผมอันนี้คือโล คามัจจังนะครับผมนี่ครับมีธงชาติด้วยพนักงานหัวเราะใหญ่ครับยิ้มใหญ่เลยนะครับผมว่าพี่เขามีธงชาติมาด้วย <laughs> นะครับ นี่ครับน่าทานน่าทานนะครับผมนี่ครับ ก่อนจะปิ้งย่างก็ เอาไอ้นี่ก่อนนะ เกลี่ยเกลี่ยก่อนนะครับเกลี่ยเกลี่ยก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยนี่ครับนะ <laughs> ปิ้งลงไปเลยปิ้งลงไปเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ น่าทานจริงๆครับก็ไม่ต้องเหนื่อยทำกับข้าวนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดอะตอมเนาะก็เลยหาร้านที่เราโอเคนะครับแล้วก็ทานแล้วอิ่มแล้วก็อร่อยนะครับผมก็เลยแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าไม่คิดไม่ถูกว่าจะไปทานร้านไหนก็แนะนำ barbqplaza นะครับผมอิ่มอร่อยคุ้มค่านะครับผมเติมไม่อั้นเลยนะครับเติมไม่อั้นเลยนะครับทุกอย่างนะครับ นี่ครับนี่ครับ สำหรับถ้วยนี้แล้วของโปรดอีกแล้วนะครับผมสำหรับ ยำหมูสามชั้นทอดน้ำปลาร้านะครับผม น่าทานน่าทานครับผม
<laughs> ไปแล้ว
แล้วก็มีเต้าหู้ให้ด้วยนะครับแล้วก็น้ำซุปเขาจะมีให้เติมตลอดนะครับเพื่อน
แว บ แวบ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 
ๆนี่ครับ
แวบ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 
ปิ้งย่างปิ้งย่างเข้าไปนะครับผมนี่2คนนะครับ2คน <laughs> เดี๋ยวสักครู่แอตตอมก็สั่งนี่ครับกุ้งจัมโบ้แช่น้ำปลานะครับผมก็สำหรับจานนี้ก็ใช้คะแนนลดนะครับ20 บาทนะครับผมจาก109 บาทลดไป20 บาทก็เหลือ89 บาทนะครับผมรวมแวตแล้วก็ค่าแวตก็ 58.09 บาทนะครับผมรวมแล้วก็ตอง8พอดีเลยนะครับผมเรียกว่าไม่ต้องไปทำกับข้าวทานที่บ้านครับผมนานๆมาทีนะครับผม นะครับอันนี้ก็คือ การ์ดอวยพรนะครับผมคำอวยพรนะครับผมเรียกว่าแม่นจริงๆเลยครับผม <laughs> 56ครับ56ครับงวดนี้นะครับ56ครับอย่าลืมนะครับ นะครับเอ๊ะเลขอะไรเอ่ยเลขอะไรเอ่ย <laughs> โอเคนะครับขอให้ทุกท่านมีความ และคิดจะหาร้านอร่อยที่ไหนก็แนะนำนะครับสำหรับ barbqplaza นะครับผมใกล้ๆบ้านเนาะนะครับอร่อยครับอร่อยครับ <laughs> มาเลี้ยงฉลองได้ทุกโอกาสเลยนะครับหรือว่าจะนัดแฟนๆมา meeting กันก็ได้นะครับเพื่อนๆครับนะครับที่บาร์บีคิวนะครับอย่าลืมนะครับ หมายเลข56นะครับผม <laughs> I love you I love you จ้า เพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องต้อม Channel 53 ด้วยครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับผมวันไหนไปทานที่ไหนหรือว่ามีร้านอะไรอร่อยๆ ก็จะแนะนำเพื่อนๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ เวลาแอตตอมไลฟ์ตี 5ถึง6โมงเช้าแล้วก็5โมงเย็นถึง6โมงเย็นนะครับ ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ